สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ มื้อนี้แอดกับพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่วัดโศกน้อยนะครับบรรยากาศช่วงแลงๆประมาณบ่าย 3 โมงนี่แหละครับพ่อพี่น้องครับ นำจตุปัจจัยนะครับที่ FC โอนผ่านช่องมานี่แหละครับมีเงินอยู่ 1,500 บาท มาซอยปูเพิ่น ปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องศาลา วัดโศกน้อยนี่แหละครับพ่อพี่น้องอีกแนวหนึ่งก็ มาเบิงนะครับว่า พระศิวลีเพิ่นสร้างเบ็ดเสร็จแล้วทั่วรัวดีแล้วนะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็ เพิ่นกำลังสร้างพระสังกัจจายด้วยนะครับก็เลยถือโอกาสนี้นะครับมามอบจตุปัจจัยให้ปู่เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างให้ได้เฮ็ดต่อไปให้แล้วทั่วรัวดีครับพ่อพี่น้องก็ได้จังไหนก็อนุโมทนาสาธุนำเด้อครับสุขูสุคนจังไหนเฮาก็สิมามอบจตุปัจจัยพร้อมกันมารับศีลรับพรพร้อมกัน นะครับพ่อพี่น้อง FC ทุกทุกท่านก็ยกมือย่อมือใส่หัวรับบุญรับกุศลไปพร้อมๆกันครับ แอดเลยครับพ่อพี่น้องครับ เนาะแล้วก็อีกแนวหนึ่งมื้อนี้ก็ได้พาพ่อพี่น้อง FC มาจอบมาซ่อมเบิ่งตัวเลขนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ว่ามีผู้ได้โชคได้ชัยเรื่อยอยู่ได้โชคได้ชัยนำ ขอนแม่ตะเคียนนี่ละอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขบอกเบอร์ดอกครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าหังกระโชคไผมันแต่ว่ามื้อนี้แอดได้เหลือบไปเห็นตัวเลข อยู่ ไม้ตะเคียนนะครับ มาทุกเทื่อก็บ่เห็นดอกครับผมก็มาเรื่อยอยู่แต่ว่าก็บ่เห็นเที่ยวนี้เห็นเลยครับสวยๆงามๆเลยครับพ่อพี่น้องซึ่งที่เป็นตัวใดนั้นพ่อพี่น้องก็ มาชมไปพร้อมๆกันครับในคลิปว่างวดนี้เฮาสิมีโชคบ่ มีโชคมีชัยคือเพิ่นบ่เพิ่นก็มาเห็นคือกันเพิ่นก็ได้โชคนะครับหลังจากนั้นไปแต่ว่างวดนี้เฮาสิมีโชคบ่สิได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับวัดวาอารามเพิ่นบ่ เดี๋ยวเฮาก็ลองมาเบิ่งกัน นะครับซึ่งอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ให้ตัวเลขตัวเบอร์ตั้งแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่าเขาเจ้าได้โชคได้ชัยจากไม้ตะเคียนอยู่ว่าซั่นอาจารย์เพิ่นบ่บอกเลขเด้อพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวแต่ว่าแอดมีที่เด็ดให้ครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งในคลิปครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับเอ้าจังไดก็มาถวายจตุปัจจัยไปพร้อมๆกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อมารับศีลรับพร ถวายจตุปัจจัยมารับอานิสงส์ส่วนนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรให้ตัวเฮาเองหรือว่าหลายๆคนญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว มารับไปพร้อมๆกันครับ FC ทุกท่านครับ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ว่าคำเฉพาะว่าคำถวายเงินก่อน เพื่อให้สักขีพยานเจ้าแม่ธรณี ภูมิสถานเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย นายนีรบาลท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจาตุรงค์สักบาลทั้งสี่มันจะได้หูเห็นว่าเฮาเกิดเป็นคนเฮาบ่ได้เสียชาติเกิด เฮาก็ได้ทำบุญ ถวายเงินปัจจุปัจจัยต่อพระสงฆ์องค์เจ้ามาบูรณะศาสนา จะได้ค้ำสู่เฮาเวลาเฮา ไปนิพพานหรือว่าเฮาไปสู่กาลโลกภายหน้าเฮาจะได้คิดถึงว่าโอ้ชาติหนึ่งนี่ เคยได้ไปถ้าเพิ่นถามเฮา เจ้าเคยเฮ็ดบุญบ่สิให้เฮามีในอ่างนี่ นี่ล่ะตัวนี้ล่ะที่จองเฮาไปเฮาไปนรกก่อน เฮาระลึกถึงเลยโอ้เคยไปถวาย จตุปัจจัยให้พระนี่นะว่าสิคิดถึงน้อมตัวนี้โลด คณะไปคิดไปทางอื่นนี่ไปเกิดเป็นสัตว์ปีก สัตว์สี่เท้า สัตว์เลื้อยคลาน เฮาต้องคิดไว้ว่าโอ้ครั้งหนึ่งเคยมาถวายของให้พระสงฆ์ว่าสิ คิดไว้เด้อทุกคนเด้อคือคำครูบาไว้ มาพร้อมกันนะอิมานิ
อิมานิ
ยกขันเงินก่อน มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมจตุปัจจัย
ขอน้อมจตุปัจจัย
เป็นเงิน
เป็นเงิน
เท่าไหร่
1,500ครับ
เป็นเงิน 1,500 ถวาย
ถวาย
แก่คุณพระพุทธ
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
ในอารามวัดแห่งนี้
ในอารามวัดแห่งนี้
เพื่อจะได้ปฏิสังขรณ์
เพื่อจะได้ปฏิสังขรณ์
สร้างสรรค์ศาลาวัดแห่งนี้
สร้างสรรค์ศาลาวัดแห่งนี้
ให้คนได้พักเซา
ให้คนได้พักได้เซา
เป็นที่แก่สักการะ
เป็นที่แก่สักการะ
แก่คนทั้งหลาย
แก่คนทั้งหลาย
ทั้งปวง
ทั้งปวง
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
ให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เมื่อเจ้ากรรมนายเวรได้รับแล้ว
เมื่อเจ้ากรรมนายเวรได้รับแล้ว
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
และยกโทษ
และยกโทษ
แก่ข้าพเจ้าด้วย
แก่ข้าพเจ้าด้วย
ด้วยกายกรรม
ด้วยกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมที่ข้าพเจ้า
กรรมที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำไปแล้ว
ได้กระทำไปแล้ว
ที่ทราบก็ดี
ที่ทราบก็ดี
ไม่ทราบก็ดี
ไม่ทราบก็ดี
ระลึกได้ก็ดี
ระลึกได้ก็ดี
หรือระลึกไม่ได้ก็ดี
หรือระลึกไม่ได้ก็ดี
จงมารับเอา
จงมารับเอา
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
เมื่อได้รับแล้ว
เมื่อได้รับแล้ว
มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทั่วหน้ากันเทิน
ทั่วหน้ากันเทิน
เตรียมน้ำหยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเฮา เฮาจะได้ค้าขายร่ำรวยเมื่อเพิ่นได้ รับนี้เพิ่นก็สิเท่าจองกรรมจองเวรเฮา
ขวดนี่
ไปไสมาไสเฮาก็ปลอดภัยเพิ่นคุ้มครอง บ่มีเจ้ากรรมนายเวรนำจองนำล่านำผานเฮา
บัดนี้ FC ก็มาเอาบุญเอากุศลนำกันเด้อมา ก็อธิษฐานเอานำกันโลดเอาบุญส่วนนี้นำกันโลด ครับ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง หยาดน้ำเด้อเด้อหยาดน้ำให้ ทุกวิญญาณเพิ่น อาทาสีเมอากาสีเมญาติมิตาสาขาจาเมเปตานังทักขินังทัสสะบุเพกตามนุสสาลังนาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัฏฐายาเอวังติทันติยาตโย อายังจะโคทักขินาทินาสังคัมหิ สุปฏิทิตาทิคาลตังหิตายัสสะตานาโสโอปกาปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาภูสาจักตา อุลาลาภาลัญจาภิกขุนามานุปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ สาธุ สิทรงบุญทรงกุศลให้เด้อบัดเด้อว่าตามเด้อ อย่าคิดวอกแวกอย่าคิดไปทางอื่นทางใหม่นะน้อมมาใส่คุณพระพุทธพระธรรมเด้อแล้วศีลสิเหียบุญสิบ่ได้เต็มเด้ เห็นบ่ล่ะอย่าคิดวอกแวกไปทางอื่นคันโทรศัพท์มาก็อย่าเฝ้ารับปิดไว้ซะก่อน ว่าตามเด้อ ผลบุญที่ทาน
ผลบุญที่ทาน
กลายเป็นข้าวน้ำ
กลายเป็นข้าวน้ำ
เครื่องทิพย์นานา
เครื่องทิพย์นานา
เป็นวิมานทอง
เป็นวิมานทอง
เรืองรองโสภา
เรืองรองโสภา
กับทั้งนางฟ้า
กับทั้งนางฟ้า
1,000 บริวาร
1,000 บริวาร
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
ส่งถึงชนละนี
ส่งถึงชนละนี
บิดาอย่านาน
บิดาอย่านาน
ถึงญาติทุกหมู่
ถึงญาติทุกหมู่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พ้นทุกข์อย่านาน
พ้นทุกข์อย่านาน
ได้วิมานทอง
ได้วิมานทอง
ฝูงเปรตทั้งหลาย
ฝูงเปรตทั้งหลาย
นรกอสุรกาย
นรกอสุรกาย
หมู่สัตว์ทั้งผอง
หมู่สัตว์ทั้งผอง
เต่าปลาปูหอย
เต่าปลาปูหอย
กุ้งน้อยเนืองนอง
กุ้งน้อยเนืองนอง
จงตั้งใจปรอง
จงตั้งใจปอง
มารับเอาส่วนบุญ
มารับเอาส่วนบุญ
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
ตัวเรานี่ขอใช้
ตัวเรานี้ขอใช้
ได้เคยกระทำทารุณ
ได้เคยกระทำทารุณ
ด้วยกายน้ำใจ
ด้วยกายน้ำใจ
ฝากไว้เป็นทุน
ฝากไว้เป็นทุน
รับเอาส่วนบุญ
รับเอาส่วนบุญ
อย่าเป็นเวรกรรม
อย่าเป็นเวรกรรม
อินทาเทวา
อินทาเทวา
อีกทั้งพรหมา
อีกทั้งพรหมา
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
พระพรหมเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระอาทิตย์พระจันทร์
พระอาทิตย์พระจันทร์
พระอังคารพุธทัน
พระอังคารพุธทัน
พฤหัสบดี
พฤหัสบดี
พระศุกร์พระเสาร์
พระศุกร์พระเสาร์
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
12 ราศี
12 ราศี
พระยมพระการ
พระยมพระการ
จตุโลกบาลทั้งสี่
จตุโลกบาลทั้งสี่
พุทธานาคี
พุทธานาคี
กินนรีกินนลา
กินนรีกินนรา
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหญิงและชาย
ทั้งหญิงและชาย
จงมาอนุโมทนา
จงมาอนุโมทนา
มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
ผลบุญนี่หนา
ผลบุญนี่หนา
ทั่วทั้งพระสุธา
ทั่วทั้งพระสุธา
คงคาวารี
คงคาวารี
ชื่อว่าเข็นใจ
ชื่อว่าเข็นใจ
ก็จงอย่าได้
ก็จงอย่าได้
มาบังเกิดมี
มาบังเกิดมี
ความยากอย่าได้เห็น
ความยากอย่าได้เห็น
ขอให้เป็นเศรษฐี
ขอให้เป็นเศรษฐี
คฤหบดี
คฤหบดี
มนตรีพยา
มนตรีพยา
คนพาลอย่าได้พบ
คนพาลอย่าได้พบ
ขอให้ประสบ
ขอให้ประสบ
คนมีปัญญา
คนมีปัญญา
เดชะพระกุศล
เดชะพระกุศล
ให้พ้นจากอเวกี
ให้พ้นจากอเวจี
ขอให้ตัวข้านี้
ขอให้ตัวข้านี้
ได้พบพระศรีอริยเมตไตร
ได้พบพระศรีอริยเมตไตร
ได้ฟังคำสอน
ได้ฟังคำสอน
จิตใจโอนอ่อน
จิตใจโอนอ่อน
สำเร็จอย่านาน
สำเร็จอย่านาน
รู้ถึงเมืองแก้ว
ครุถึงเมืองแก้ว
กล่าวแล้วพระนิพพาน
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 ดับชาติสังขาร
ดับชาติสังขาร
ดับทราบสังขาร
จากโลกโลกี
จากโลกโลกี
สาธุ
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 สาธุอนุโมทามิ
สาธุ
อนุโม
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุสัพเพสัตตาเวลาหุนตุ สัพเพสัตตาพยาปัสสาหุนตุสัพเพสัตตานิคาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตนัง ปริหารันตุสุขีสุขีสาธุ เพิ่นไปนิมิตบอกเลยบ่เกี่ยวกับพระได้ไปบอกเพิ่นนำไปเข้าความฝันเองเลย
โอ้
ได้
เพิ่นละได้ติ
ไม่ยังหันพ่อกับฟ้าเมื่อถึงไปกินนี่ฉลองกัน
โอ้
ลูกสาวก็ได้
โอ้
ลูกสาวเจ้าอะไรกู
มันบ่ได้ซื้อหรอกมัน อีอ๋อม กับ น้องมันนั่นแหละซ้ำว่าน้องมันนั่นแหละเพราะว่ามันเป็น ลูกน้องของแม่มัน
ปู่บ่ฝันจังไดแน่บ่ปู่
มันก็จื้อบ่ได้นะ
ฝันก็จื้อบ่ได้ จื้อบ่ได้ก็ว่าเป็นหยังผมได้แล้วล่ะผมก้มกราบลงนึงผมเงยขึ้นมาผมได้แล้วเลข
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้
ผมเห็นแล้วแต่ว่าสิถ่าย FC เบิ่งอยู่
ผมเชิญมาตั้งหลาย ท้าวหลายนาม ในสั้นจ่าตูมเป็นสักขีพยานในการเฮ็ดบุญกุศลของหมู่เจ้า
ครับ
นี่ผมก็ นี่แม่ออกทางหนองคายเพิ่นซื้อกระเบื้องมาให้ปู่
ครับ กับเบิดแล้วบ่บัดนี้กระเบื้องปู่
ยังบ่พอนั่นเลย
บ่พอยังอยู่ประมาณ15กล่อง
โอ้ยังบ่พอยังอยู่15กล่องเนาะ
จ้ะ
พอดีแล้วก็สิขออนุญาตนี่ละงวดนี้ละ FC ได้เลขนี้ไปถืองวดนี้นี่ว้ายศาลานี่เอาบักอ่างลางอ่างสร้างพุ่นล่ะตัว บัดนี้ นี่ละ ปู่บ่ต้องบอกเด้อได้แล้วเลข
ครับเห็นแล้ว
ได้แล้วเห็นแล้วเดี๋ยวนี้
เห็นแล้ว
เดี๋ยวจะสิถ่าย FC ปู่ลุกไปเฮ็ดงานยามใดนี่ผมถ่ายโลดขออนุญาตถ่ายในเด้อปู่เด้อนี่ละอยู่แถวนี่ล่ะ
เห็นน่ะท่าอย่างโลด
เด้อปู่เด้อ
จ้ะ
ขออนุญาตเด้อ
เก็บบริขารออกก็ได้ซั่นนะ
ครับผม เพิ่นให้แล้วเดี๋ยวนี้ เห็นแล้วเลข เห็นไปเดี๋ยวไปผู้ใดเห็นไปเลข เห็นไปมีไผเห็นไป คันบ่เห็นสิพาหยับเข้าไปจังเห็นไป
อ๋ออยู่พี่เคยเห็น
เดี๋ยวสิพาหยับเข้าไปจักหน่อยบัดนี้ ขออนุญาตบาดข้ามหลายๆเด้อปู่พุ่มวัดพุ่มว่าก็ได้ลูกหลานขอทายถ้ำขอ
เพิ่นก็สิไปเฮ็ดมาสร้างปู่เอ้ยเจ้าแม่ตะเคียนหยังก็ได้เพิ่นได้ซะ
ขออนุญาต
เพิ่นสิมาสร้าง
เนี่ยเด้อลูกหลานเห็นแล้วล่ะเห็นตัวดีแล้วล่ะ สิเอาตัวดีฝากต้อน FC คาเทียเพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้างวัดว่าอารามหมู่เฮาซอยกัน บ่มีเจตนาอื่นใดดอกมีแต่เจตนาอยากให้ FC เพิ่นได้โชคได้ชัยนี่ล่ะเอาบัดนี้ย่อจ้อเข้ามาไทเฮาบัดนี้ เอานี่สังก้อนนี่เอาจ้อๆนี่สังก้อนนี่เอา ฮะเบิ่งเอาเด้อนี่เด้ออันนี้ให้เบิ่งนี่สังก้อนนี่ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดนี่คือไม้ตะเคียนนะครับ ไม้ตะเคียนนะครับนี่ไม้ตะเคียน ซึ่งผู้เคยได้ก็ได้อยู่นี่อยู่ ตัวเลขที่ปรากฏอยู่ด้านหน้าพ่อแม่พี่น้องนี่บ่แม่นตัวเลขที่ขีดเขียนขึ้นแต่อย่างใดนะครับเป็นตัวเลขที่ปรากฏขึ้นตามลายไม้ เป็นการมโนไผมโนมันนี่แหละครับแต่ว่าแอดเห็นเป็นจังสั้น ส่วนแอดเห็นเป็น14ครับ4 141นะครับเลข1อยู่ด้านล่าง นะครับแล้วก็เลข1อยู่หน้าเลข4แล้วก็สิมีเลข4ต่อหลังมาหน่อยนึง เห็นบ่มีไผเห็นมัน เห็นบ่ อันนี้คือตัวเลขมโนบัดนี้เฮาสิไปเว้าเรียงตัวเลขที่บ่มโนนี่บัดนี้ อันนี้เลขมโนเด้อมโนจากไม้ตะเคียนอยู่หลังพระพุทธชินราช
ทั้งเทิง
แม่นพระพุทธชินราชบัดนี้เขาเอิ้น
ครับใช่
เนาะ เอาบัดนี้หันมาพี่บัดนี้เอา3ตัวตรงๆเลย
สามตัวก็สอง
เพิ่นเขียนไว้ให้แล้วได้แล้วหมู่เฮาบัดนี้เลข นี่
อ๋อ โอ้โห
เห็นบ่นี่
ของแท้เลยครับ
ของแท้บ่บัดนี้
ครับ
จังบ่บัดนี้ อยู่ซื่อๆสิมีเลขสิผู้ใดสิมาเขียนว่างไว้ทั่วทีปแต่ นี่ล่ะปู่เพิ่นสิให้ นี่เห็นบ่ นั่นเห็นบ่ บัดนี้เอานี้จักหน่อยบัดนี้
สองตัว
นี่ละ
นะครับ
นี่ล่ะครับสิได้โชคได้ชัยปู่เพิ่นถามจังไดเพิ่นก็บ่บอกเนาะ ปู่บ่ยุ่งเกี่ยวกับเลขเด้อว่าซั่น เพิ่นบ่บอกเพิ่นว่าฝันบ่ก็บอกว่าบ่ฝันปู่เพิ่นว่า ฝันก็จำบ่ได้ปู่เพิ่นก็ว่าจังซั่น เนาะอันนี้คือเพิ่นบ่อยากนั่น
ครับ
เพิ่นบ่อยากไอ้บอกเพิ่นบ่อยากผิดวินัยหรือบ่อยากผิดศีลก็บ่เป็นหยังมื้อนี้มาถือว่าเป็นโชคดีครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องที่มักอยู่ทั้งต้นตะเคียนบ่ ที่หรือที่มักอยู่นี่นะครับแต่ว่าแอดมักแล้วล่ะถือไกลแล้ว630นี่ถือไกลแห้งแล้วกับ89นี่630กับ89นะครับ ตัวเลขนี่ พอดีเหลือบขึ้นมาเห็นพอดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่ก็เป็น เขาเจ้าเอื้อนว่า ฐานพระประธาน อยู่ฐานพระประธานนะครับ
ไปหน้าพระมรกตเลย
นี่เอาเบิ่งอีกจักรอบด้วยนี่ไทเฮาเบิ่งจ่อๆนี่630นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ630ลังคนสนใจไม้ตะเคียนผู้นี้ลังคน อันนี้คือ89ครับ เอาเด้อปูเด้อให้ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อตัวใดก็แล้วแต่ที่ลูกหลานเห็นในหน้าที่นี้นี่ ผักไงใส่ ผักใส่อยู่ใส่เราเด้อปูเด้อ สิได้ FC เพิ่นสิได้มาเฮ็ด มาสร้างวัดว่าอารามซอยกันได้มาเฮ็ดมาสร้างบ่ว่าสิเป็นประตูโค้งพระสังกัจจายส่วนที่แล้วไปแล้วก็คือพระศิวลีแล้วแล้วเด้ พระศิวลีก็แล้วไปแล้ว บัดนี้ก็เหลือพระสังกัจจายกับปูกระเบื้องนี่แหละเฮ็ดศาลาให้แล้วทั่วรั่วดี เอาเด้อปูเด้อให้ FC เพิ่นได้โชคได้ชัยนำนี่ละลูกหลานก็เห็นซ้ำนี่ละสำหรับตัวเลขก็ได้ เดี๋ยวหาอยู่บ่มีอีกคัน พ่ออีกมันก็สิบ่หลายตัวโพดบ่เอาซ้ำนี่ล่ะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ 630 นะครับ ในส่วนนี้เป็น 89 ครับ บาดนี้มาเบิ่งอยู่ไม้ตะเคียนนะครับ ไม้ตะเคียนนี่เพิ่นเอามาไว้นี่แต่โดนแล้วล่ะครับ มาย่ามใดก็เห็นย่ามนั่น แต่ว่าบ่มีไผเห็นตัวเลขจักเทื่อ มีแม่บ่ไม่เห็นอยู่นี่บ่
บ่เห็นอยู่ขอนใหญ่เพิ่นพุ่น
บ่ โอ้ เห็นอยู่ขอนใหญ่ขอนน้อย อันนี้ขอนน้อยนี่ ขอนน้อยเพิ่นให้โชคแล้วนี่ เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเห็นตัวใดก็ได้ ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นชัย เป็นโชคเป็นลาภไผมัน
เพิ่นมีสุดอะนะ
คันได้ก็สิได้มาเฮ็ดฮ่วมสร้างทางวัดวาอารามเพิ่นนำกัน นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เบิ่งเอา